กล่องใหม่จากแบรนด์ Futera นั่นก็คือ
Futera Incredible Suitcase ครับ
เท่าที่ดูเหมือนจะมีผ้าของพาเมอร์ลายเซ็นของโดรินโยแล้วก็เป็นผ้าด้วย
ใช่คือมันเป็นการกลับมาของ Patch Auto ของ Futera ซึ่งครั้งนี้มันพิเศษมากตรงที่ว่ามันเป็น Gold Frame แล้วก็อยู่ในหน้าเดียวกันด้วย
ว้าว
ไหนดมกันดมกัน โอ้
อ๋อ
นี่มาดูกันก่อน
อานายส
2/6 ข้างหลังมีเหมือน color bar ด้วยดูดิ เฮ้ยผ้าสี่เหรอ
โอ้โหเอาไม่ใช่คนเดียว
<laughs> แยกล่างแยกล่าง
อุ้ยใครวะ
อิงใครวะ
เตเบสเหรอ
เตเบส
อู้คาร์ลอสเตเบสโกเฟม
ใครเบลลิงแฮม
จูด
4/4 โกฟเลยโอ้โหดูผ้าไปเริ่มน่าจะผ้ามาดริดเกมเยือนไหมหน้าทับ4 เม็ด
วอลเกอร์เมเนเจอร์
หัวขาวหัวขาวอย่าเป็นคนนั้นอย่าเป็นคนนั้นอย่าเป็นคนนั้น
อุ้ย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับรายการเป็ดมือทองและอยู่กับผมพี่เป็ดน้ำเงินและ
พี่เป็ดมือทอง พี่เป็ด OG ครับ
ในวันนี้นะครับเราอยู่กับกล่องใหม่จากแบรนด์ Futera นั่นก็คือ
Futera Incredible Suitcase ครับ
ที่เขาบอกว่ากล่องนี้แบบพรีเมียมสุดๆ
โหดที่สุดตั้งแต่ประวัติศาสตร์การสร้างแบรนด์ Futera มาเลย
ก็คือ1กล่องนี้เนี่ยครับก็มีแค่12แพ็คเท่านั้นแล้วก็1แพ็คเนี่ยมีการ์ดแค่2ใบนะครับก็รายละเอียดเนี่ยเขายังไม่แน่ชัดนะแต่เท่าที่อ่านมานะเขาบอกว่า1กล่องเนี่ยก็คือลุ้นผ้า match worn กับ training worn สูงสุดได้ถึง9ใบ gold frame นะครับอย่างน้อย3ใบและ on card อย่างน้อย2ใบ
เห็นเขาว่าจริงๆอาจจะมีแถมด้วย
นี่เป็นเงินเหรอ
เฮ้ย
เป็นการ์ด
เป็นการ์ดโอเค
ลุ้นใครได้บ้างครับกล่องนี้ เท่าที่ดูเหมือนจะมีผ้าของพาเมอร์ลายเซ็นของโดรินโยแล้วก็เป็นผ้าด้วย
ใช่คือมันเป็นการกลับมาของ Patch Auto ของ Futera ซึ่งครั้งนี้มันพิเศษมากตรงที่ว่ามันเป็น Gold Frame แล้วก็อยู่ในหน้าเดียวกันด้วยปกติเขาจะเป็นหน้าหลังอะไรเงี้ย
อ๋อคืออยู่ในแค่ข้างหน้าแล้ว
ใช่พิเศษมากๆ
ตื่นเต้นแล้วเห็นว่าเหมือนเป็นกระเป๋าเลย
ใช่เขามาเป็นกระเป๋าคือมัน ถูกคิดมาจากกระเป๋าใส่นาฬิกานะครับเป็นตัวแบบเหมือนโรเล็กหรืออะไรแบบนี้ที่เขามาทำให้มันดู high-end luxury เป็น กระเป๋าใส่การ์ดนะครับก็คือสามารถเอาไปใช้งานต่อได้ด้วย
ก็คือใครซื้อไปได้ทั้งการ์ดได้ทั้งกระเป๋าไปเลย
ถูกต้องนะครับ
นะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ
เราไม่ไหวแล้ว
ก่อนที่จะเปิดฮะฝากทุกคนกด subscribe แล้วกดไลค์ในคลิปนี้ด้วยนะครับ
จัดไปครับ ตื่นเต้นมากๆคันไม้คันมือนะครับกล่องพรีเมียมสุดๆนะครับสำหรับ
มาแล้ว
Futera Incredible Football นะมาเจิม อันนี้เป็นกระดาษนะกรีดได้อยู่โอเค
โอ้ ซิล แล้ว
โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวกล่องเนี่ยมันแถมอะไรมาบ้างนะครับอู้หนักมาก
อุ้ย อ๋อเป็นกระดาษก่อน
นี่เราก็สามารถสไลด์มันออกมาได้ลงมาอย่างนี้
ว้าวว้าว
ไหนดมก่อนดมกัน โอ้ยมีซีลตรงนี้ด้วยนี่มีซีลตรงนี้นี่เขามีซีลตรงนี้ด้วย
เฮ้ย
ซีลสลักเล็กนี้แล้วกระเป๋าก็สามารถถืออย่างนี้ได้นะครับ
ว้าว
ใครจะมางานการ์ดของ The Cardster หรือว่างาน Cardster Night Cardster Day ก็พกกล่องนี้มาได้ด้วยนะ มา สลักมัน
เกี่ยง
โอเค
อ๋อแกะได้เลย
ไม่ได้ ติด
เอ้า
<laughs> ติดซีลเอามึง โอ้ยอย่างงี้ก็เป็นรอยดีเสียดายมาก ใช่ไหม มันต้องกรีดใช่ไหม
ไม่ เบา
โอเค อ่ะ ทำเป็นรอยเบาๆไว้ ได้ไหม <laughs> ยังไม่ได้เอามึง เหนียว เหนียวมาก เขาทำสติกเกอร์มาดีด้วยนี่
เราเปิดได้ไหมได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ย
มาครับมาครับ first look first look
ไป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  เต้นเต้นเต้น
โอ้
อ๋อ
นี่มาดูกันก่อน
อืม
อันนี้เขาโอ้อันนี้ก็
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อะงง ง <laughs> ง ดูดีดูดีจนงง อันนี้นี่เปิดให้กล้องฝั่งนี้ดู
อืม
ดีจนงงนะครับ
อะไรก็ไม่รู้
นี่มันนวัตกรรมแห่ง
หนึ่งสองสาม
ยุค Inside this box you will discover 12 packs contains two Futera Incredible cards carved with precision and prestige นะครับ อู้อันนี้ก็เป็นจดหมาย สู่พวกเรา อ่ะ
แล้ว
เราเอาอันนี้ออกมาแล้วมีอะไร
มีอะไร
โอเคโอเคโอเคอันนี้เขาจะให้พลิกแบบนี้
อะไร
ผมจำได้ละเขาจะให้พลิกแบบนี้
อ๋อ หนึ่งสองสามสี่
นี่เขาจะให้พลิกอันนี้ลงมา แล้วตรงนี้จะเป็นถุงสำหรับ
เฮ้ย
เหมือนกระเป๋าแบรนด์เนมอะเราอย่างนี้ใช่ไหมเราอันนี้เก็บใส่นี้
อ่า
นึกออกปะนี่นี่นี่
นี่
โคตร luxury โคตรโคตรพรีเมียมอะ Dynasty ยังอายอะ ผมบอกเลย มาซองแรกคุณก่อนเลย คุณเป็ดน้ำเงิน
นี่ไงคนละซองเลยช่องคนละซอง
มาเป็นคู่ฮะ มา ลุ้นว่ะ
อ้า
โอ้ยเหนียวด้วย เหนียวเหมือนเดิมเลย จะกี่ลุ้นก็เหนียวเหมือนเดิม มาละ
สองใบสองใบแรก
โอ้1/1ปะวะ
ข้าไม่รู้
ไม่น่าใช่ อันนี้ base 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 ใครอะลิปปี้ลิปปี้
อะไรอะ มาเชโลลิปปี้กุนซือ
นั่นน่าจะเป็น base นะครับ 10/27 แล้วอุ้ยเลอะเลอะเลย โอเดกาด2/5 มาเป็นส้มๆแดงๆนะ
เลือดเขาวันนี้
Arsenal Game Worn Jersey from Pre-season Friendly vs Everton
เออเออ
โอ้โห โคตรเดือด โคตรเดือด อ่ะ ไว้นี่ก่อน
ไทย
อ่ะ ไว้นี่ ไว้นี่
ซองที่สองเอ้ยอันนี้ซองสอง
ลุ้นว่า
อือหือ
เหนียวจัด
อือหือ
ใบที่เราอยากได้นะวันนี้น่าจะเป็นใบธงชาตินะครับ
โอ้โห
ตัวแรกใครอุสมาน อุ้ยอุ้ย
อะไรเดมเบเล่
ไม่รู้ อุ้ยไว้ก่อน สีฟ้าใคร คืออะไร หัวอย่างนี้ โจชัว คิมิด
คิมมิชคิมมิช
อย่าเป็นเลเซนเป็นผ้าดี
โอ้สตาร์ยุโรป
สีสวยมาก อันนี้เป็น platinum blue
7/9 เดมเบ เล่ 4/4
เราจะเปิดอย่างละเมียดละไมที่สุดโหกล่องก็ทำดีมากนะลองทีมงานเรามาจับกล่องกันดูได้นะโอ้โหนิ่มมากใจสั่นเลย
ต่อไป
ใช่วันวันเป็น void เขาคือแบบออกมาจากห้วงอวกาศ
ว้าว
เฮ้ย อันนี้มันใส่ซองอะ อันนี้ใครคาเลน
อาเลนเซดอฟ
Dynamic Duo
เฮ้ย
น่าจะเป็นคู่อะไรสักอย่างหนึ่งปึ๊บ ใครอะ
ไอดีอาร์ตฮาเมส
ชาวแก๊งโคลัมเบียใช่ไหม
โคลัมเบียแก๊ง
2/7โคลัมเบียแก๊ง เรียกได้ว่าผ้าปีนี้คือเน้นๆเลยนะ ก้อนเบอเริ่มเลยเนี่ยดู
น่าจะพาริเวอร์แดง
นี่ลิเวอร์พูลเกม แล้วก็ฮาเมสเป็นมาดริด away season เมื่อปีระบุละเอียดมากนะ
ห่างกัน10 ปี
โอเค ต่อไปต่อไป ผมพูดตรงว่าเป็นหนึ่งในกล่องที่ผมเปิดแล้วใจสั่นที่สุดละ
โอลิเวอร์คาน
สีอะไรสีแปลกๆเนี่ย
เขียว
เฮ้ย มันสีใหม่อีกแล้วอะโรนัลโด
โอ้โห อานายสอง
2/6ข้างหลังมีเหมือน color bar ด้วยดูดิ
เสื้อ AC ปี 2006 2007
เขา22 คัน นาซาริโอเดลิมา
อานาย 2/6
โหก้อนมันเริ่มเลยนะ
เสื้อ AC เฮ้ยใครอะ
เจนาโร กาตุโซ
กัตตุโซ
แอนโตนิโอซิวา 6/6โอเคทรงนี้ยังถือว่าไม่เท่าไหร่เป็น
ตัว เบนฟิก้า
ทีมชาติโปรตุเกสนะครับ โอเค
ว้าวคิชาคาวาคาราสเคเลีย และ
เฮ้ยลายเซ็นเปล่า
บราซิลเหรอ
เฮ้ยมันสีดำมะเนี่ย
อุ้ยไม่หลายคนเลย
มันสีดำเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ยผ้าสีเหรอ
โอ้โหเอาไม่ใช่คนเดียว
<laughs> แยกล่างแยกล่าง
กาเบรียลเชซุส
3/4
3/4ผ้าอะไรวะเนี่ย บราซิล Training War อ๋อแมนซิตี้19เอ้ยมันมีผ้าอันนี้นี่ว่ะมันมีผ้าทั้งของ 2017 Training Worn อันนี้ผ้าแมนซี อันนี้ผ้าบราซิล นี่ แยกล่าง4ตัว
เราไปครึ่งทางยัง ตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมดเท่าไหร่ 3ชุด น่าจะครึ่งทางละ เฮ้ยมันโกเฟมปะ
อุ้ย โกเฟม
คานาวาโร่คานาวาโจและ
วันเอาวันใครวะ
แองเกลโกเมส
เฮ้ย แมนยู นี่ออนการ์ด
ดีใจ
การ์ดโกเวส อุ้ยแต่นี้เท่
แองเกลโกเมส
วันเอาวันอุ้ย
แองเกลโกเมสวันวันนะครับ
ออนการ์ดด้านหลัง
โอ้ยสวยนะเอ้ยมันแบบมันเจ๋งมากเลยอะวิ่งมา
นี่เท่ วิ่งวับวิ่งวับ มันเคยอยู่แมนยูด้วยเหรอ เคย
เฮ้ย
ตอนนี้อยู่ริวส์มั้ง ตัวเล็ก เฮ้ย นี่
เฮ้ย Gold Frame อีกปะเนี่ย
ยอสโก้ยอสโก้วิโกเฟม
เฮ้ย Gold Frame อีกแล้วเหรอ
โกเฟม มากับกวาดิโอนคือ อุ้ยใครวะ
อิงใครวะ
เตเบสเหรอ
เตเบส
อู้คาร์ลอสเตเบสโกเฟม
2/2
2/2
โอ้ Gold Frame อีกแล้ววะ
เตเบสสวยแฮะ
นี่เราตอนนี้เรามา2เซนใช่ไหม เขาบอกว่า max อะต่อกล่องอะควรจะมี2เซนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เกิน ค่าที่เขาเคลมไว้หรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยแปลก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 แล้ว Gold Frame อีกแล้ว
เฮ้ยนี่ไงอย่างน้อย3
ราฟาเอลวารานและปึ้งใครเบลลิงแฮม
จูด
4/4 Gold Frame โอ้โหดูผ้าไปเริ่มน่าจะผ้ามาดริดเกมเยือนไหม
ว้าว นี่เป็น
เนี่ยมาดริดเกมเยือน
เทนนิ่ง
Training Shop Training Ball เนี่ย
เสื้อซ้อม บูท
สวยมาก
อุ้ย
เห็นแวบๆแล้ว
แบบเหมือนจะเป็นเซน
มันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ออโร่
ขอให้เป็นในสิ่งที่เราอยากให้เป็น เราอยากได้โรนัลดินโญ่ patch auto ใครอะ
เชียว่าเฮ้ยโกเฟม
เชว่า Gold Frame อีกแล้ว Gold Frame ไปที่เท่าไหร่
4
4
เชฟเชมโก้มากับ
สีฟ้าน่าจะทับ4ป่ะ น่าจะเป็นลายเซ็นละเท่าที่ดู
อัง
หัวโคพาเมอร์เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ปึ๊บ
หืมฮะ
แจ็คฮาชินวูด
เขาคือใครวะ
ไอตัวไบตันแจ็คฮาชินวูดกองกลาง4/5 ฮาชินวูด
อ๋อ ลายเซ็นมาเพิ่มมามีแถม
แล้วเขาเซ็นตกอะไรมาเนี่ย กายจะเซ็นตกแจ็คฮาชินวูด
<laughs> อังเดรเชฟเชนโกนะครับ ห้ามข้างหลังเห็นเหมือนกัน ลุ้นไปพร้อมๆกันวันเดอราม่า
เอ้ยกุลิตขาว
วีนี้นะครับ Hot Shot วีนี้ดำบัมมันวันไม่ได้3/7วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ
ผ้าอะไรนะบราซิล มาดริด
ไม่แน่ใจนะครับน่าจะพามาดริดเกมเยือนปะ
ต้อง
นี่
เทรนนิ่ง
training โอเคสวยอยู่ไป ซองสุดท้าย
ซองสุดท้าย
นี่เขาทำมาให้เป็นล็อกเลยเนี่ย
โคตรเหนียว
เหนียวจริง ได้มุมแล้วโอเค มา
ซองสุดท้าย
ลุ้นเฮ้ยสีดำอีกแล้ว
คาย
ดำเปล่า
วอลเกอร์
ดำไหมไม่น่าดำละหน้าทับสี่ เม็ด
เมเนเจอร์
หัวขาวหัวขาวอย่าเป็นคนนั้นอย่าเป็นคนนั้นอย่าเป็นคนนั้น
อุ้ย เซอร์ เซอร์อเล็กเฟอร์กี้ อันนี้1ครับ เซอร์อเล็ก
อย่าเป็นคนนั้น
5/9 เสื้อซ้อมแมนยูแจ็คเก็ตปี 2001 2002 เซอร์อเล็ก ว้าว นี่เสื้อแจ็คเก็ต
เซอร์เล็กไม่อยู่ในการ์ดมานานมากเลยนะ วันนี้ตั้งคู่ใบลายเซ็นผมได้ละ
นี่โอเคครับ
มา recap หน่อย ก็เมื่อกี้นะครับ ตกเจ้านี้ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไรนะ Ultra Pro X Futera นะครับ
เขาเป็น
ฉลาดมาก
นี่ตัววัด
มีเกจวัดความหนาของการ์ดด้วยนะครับ ว่าเราต้องใช้นี่แล้วก็เหมือนอันนี้จะเป็นตัวซูมดูแบบว่า
อะไรอะ ดูตำหนิเหรอ
แว่นขยาย
ดูตำหนิ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ คิดมาหมดแล้วนะครับ ว่ากล่องนี้ใช้งานได้จริงนะครับ
เดี๋ยวมา recap การ์ดดีกว่า อันนี้ก็เป็นใบ
มา
base นะครับ มีน่าจะ12ใบนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ใบนะครับ ก็ run ต่ำนะ มี run 22 run 27 27 22 27นี่อันนี้ต่ำนะเดมเบเล่4/4นะครับ แล้วก็มีคิชาทับ27กาตูโซ27บาเลรามา27 22เป็นวารานนะ27เป็นเชวานะครับ แล้วก็ทับ15เป็นคลายวอลเกอร์
เบสนี่ถือว่าเรายังไม่ค่อยได้ run ต่ำเท่าไหร่นะ
นี่ผ้าดีกว่านี่ ผ้านะครับวินิซิอุสนี่3/7แล้วก็มีกาเบรียลเจซุส4ล่างนะครับ 3/4 4คน
นึกว่าเป็น 4คน
4ล่างของเจซุสนี่บราซิล3ใบอาร์ไน
นาซาริโอ
2/6 นี่อาร์ไน แล้วก็มีโจชัวคิมมิกนะฮะ7/9มาตินโอเดกา2/5แล้วก็ผ้าคู่โคลัมเบียดีอาร์สกับฮาเมสนะครับ2/7แล้วก็อันโตโนซิวา6/6ต่อไป Gold Frame ใบแรกเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับ4/4จากทีมชาติอังกฤษนะผ้าซ้อมชุดมาดริด โกแล้วก็ Gold Frame แจ็คฮาชินวูดนะตัวไบตัน4/5ตัวนี้เล่นดีอยู่นะ เป็น on card ด้วยแล้วก็มีเตเวสนะครับอิง2/2 Gold Frame แล้วก็ one of one เด็กเก่าแมนยูอังเคิลโกเมสนี่เด็กเก่าแมนยู
น่าจะมาเป็นเสื้อเล็กนะ
1/1นี่ ใบนี้อ่ะ ใบนี้ยังไงครับ
ใบนี้มีความหมายกับผมมากนะครับ เพราะว่าเซอร์ก็เป็นเขาเรียกว่า บุคคลปูชนียบุคคลของแฟนๆแมนยูอยู่แล้ว แล้วก็ใบนี้มันเป็น Platinum Blue ด้วย ปีนี้เขาก็ทำออกมาเป็นเรียกว่า run กลางแล้วกัน อันนี้เป็น5/9นะครับ ไม่ได้เป็น run ต่ำมาก
หายากนะการ์ดเลย
ยากมาก คือ Futera ทำออกมาล่าสุดน่าจะปี2เป็นเกือบ10ปีแล้วว่าที่เป็นลายเซ็น แต่ว่าเขาไม่เคยทำผ้าเซอร์เล็กมาก่อนด้วย แล้วก็ น่าจะยังแทบไม่มีบริษัทไหนเลยมั้งที่ทำผ้าเซอร์เล็กออกมานะครับ นี่ก็ถือว่าพิเศษมากๆ แฟนแมนยูก็ห้ามพลาดนะครับ กล่องนี้แฟนทีมชาติสกอตแลนด์ห้ามพลาดนะครับ แล้วก็แฟนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนี่ก็ยิ่งห้ามพลาดเลย มาหาเล่นกล่องนี้ได้ที่ไหน หาเล่นหาซื้อ
The Cardster นะครับ The Cardster มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ 1 กล่องแค่
3,750 บาทนะครับ
43,750 บาทเท่านั้น นะครับก็เดี๋ยวมี
อันนี้เป็นที่หน้าร้านแล้วก็มี Shopee ด้วย
ใช่ครับมี Shopee เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้นะครับ
อยากแชร์กันบอกว่าหารกันลงเบรกทำไง
ก็นะครับเรียนเชิญนะครับ The Cardster พี่เป็ดเบรกแตกนะครับ search ได้เลยครับ The Cardster Break พี่เป็ดเบรกแตกนะครับ ก็มาร่วมสนุกกันได้นะผ่านค่ากล่องร่วมลงเบรกเผื่อเราล่า one of one เซอร์อะไรกันนี่
คือ checklist มันแบบว่ามีตัวดีๆเยอะมากเลย ผมว่าการลงเบรกในกล่องเนี่ย ถ้าเกิดใครเป็นสาวก Futera ไม่ว่าจะเป็น Futera Unique Futera FX หรือว่า Club Life เนี่ย ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าดีไซน์นี่คือ DNA Futera เลย แต่ว่ามีความ modern มากขึ้น มีความแบบ ใส่ของดีลงไปเยอะมากๆ เท่าที่ผมแอบได้ยินมาจากทางทีมบริหาร เขาบอกว่ามีเกินอย่างเดียวไม่มีขาด มีเกินเยอะด้วย
ไม่ใช่แฟนคลับ Futera ก็เล่นได้
คือปกติอ่ะมันจะมาในรูปแบบอันนี้คือเขาเพิ่งแจ้งมานะครับ ก็คือปกติจะมาในรูปแบบของเคสมี case hit ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย คือไม่ได้มาเป็นเคส แต่ว่าทุกบล็อกอะลุ้น case hit ได้ลุ้นแบบใบพิเศษได้หมดเลยไม่ได้เลยไม่ได้มาเป็นเคส
นี่ขนาดเราอาจจะยังไม่ได้พิเศษก็พิเศษแล้วนะ
เนี่ยได้เซอร์เล็กมาคือผมว่า happy แล้วอะด้วยแบบคือฮิตในกล่องมันเยอะมาก ก็ลงประมาณเหมือนเปิด unique 4กล่อง แต่ว่าแบบมีฮิตเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ผมว่า on card กี่ใบนะ
สามใบเอ๊ะสามใบ
3หรือ4
เราได้มาสามใบเป็นสี่
เตเวส
gold frame
4 Gold Frame ด้วยโห
สาม on card สี่ gold frame one of one หนึ่งใบ
แน่น ๆเลย เนี่ยแล้วก็เนี่ยเอานี้ไปเที่ยวได้ต่อเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปเที่ยวละเนี่ย
นี่
เอาไปโชว์สาวหน่อย โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากติดตามนะครับ Futera ด้วยรวมถึง Futera United ในปีนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง การแข่งขันใน T4 เนี่ยก็กำลังดำเนินต่อไป
เดือดอยู่ฟอร์มดีด้วย
อย่างเข้มข้น ฟอร์มดีฟอร์มดีอยู่ที่ 2 ตารางแต้มเท่าที่ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับฝากทีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ
ยังไม่แพ้ใคร
กล่อง Futera Incredible นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงเบรก การซื้อกล่องแยกนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ The Cardster นะครับ รวมถึง The Cardster Breaks ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เราจะพาอะไรมาดูอีก
ติดตามได้เลยครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร นะครับ
โอเค จัดไป เดี๋ยวเจอกัน
ไว้เจอกันบ๊ายบาย